ช่วงมองการเมืองให้เป็นเรื่องง่ายในวันนี้นะคะ เรามาทำความเข้าใจกันค่ะว่าประชาชนนั้นจะมีส่วนร่วมกับพรรคการเมืองได้อย่างไรบ้างนะคะ เพราะว่าปัจจุบันนี้ค่ะ หลายคนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมกับพรรคการเมืองกันมากขึ้น หลายคนอาจจะยังไม่ทราบ เราไปติดตามชมพร้อมๆกันค่ะ
การมีส่วนร่วมของประชาชนหมายถึงการที่กลุ่มประชาชนหรือกลุ่มสมาชิกในชุมชนที่กระทำการออกมาในลักษณะของการทำงานร่วมกันที่แสดงให้เห็นถึงความต้องการร่วมความสนใจร่วมและมีความต้องการที่จะบรรลุถึงเป้าหมายร่วมกันทั้งเรื่องบ้านเมืองการเมืองและพรรคการเมืองซึ่งทางด้านพรรคการเมืองกับประชาชนมีความใกล้ชิดกันมากกว่าที่คิดในฐานะประชาชนไทยแล้วเคยสงสัยไหมว่าประชาชนมีส่วนร่วมกับพรรคการเมืองได้อย่างไรบ้าง ประชาชนทุกคนสามารถมีส่วนร่วมกับพรรคการเมืองได้ดังต่อไปนี้ หนึ่ง การติดตามข่าวสารบ้านเมือง สอง การใช้สิทธิเลือกตั้ง สาม การริเริ่มพูดคุยประเด็นปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมและหาแนวทางแก้ไขเสนอให้พรรคการเมืองพัฒนาปรับปรุงเพื่อความอยู่ดีกินดีของประชาชน สี่ การรณรงค์ให้ประชาชนรับทราบถึงความสำคัญของพรรคการเมืองและเข้าร่วมเป็นสมาชิกพรรคการเมืองที่ตนสนับสนุน ห้า เสนอแนวคิดนโยบายต่อพรรคการเมืองและผู้นำทางการเมือง หก บริจาคเงินสนับสนุนกิจกรรมให้พรรคการเมือง เจ็ด เป็นสมาชิกระดับแกนนำพรรคการเมือง เช่น เป็นกรรมการบริหารพรรคการเมือง กรรมการสาขาพรรคการเมือง หรือตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัด เป็นต้น แปด ร่วมระดมทุนให้พรรคการเมือง เก้า เสนอตัวเป็นผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งดำรงตำแหน่งทางการเมือง การมีส่วนร่วมของประชาชนกับพรรคการเมือง ไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือกลุ่มบุคคล สามารถเข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งได้ ไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อม ในลักษณะของการร่วมรับรู้ ร่วมคิด ร่วมทำ เพื่อเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของพรรคการเมือง
มองการเมืองให้เป็นเรื่องง่าย